เกิดเป็นมนุษย์ แต่จิตใจเหี้ยมโหด เกิดจากอะไร พระพุทธองค์เคยตรัสกล่าวกับพระอานนท์เรื่องของลักษณะอาการที่ปรากฏ หรือแสดงออกมาตามการกระทำของคนเราในชาติปัจจุบัน เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม อยู่ณวัดพระเชตวันมหาวิหาร ก็ได้มีอุบาสกห้าคนเป็นสหาย เดินทางมานั่งฟังธรรมของพระองค์ แต่ทว่ากิริยาอาการต่างๆของแต่ละบุคคลนั้น มีอาการแตกต่างกันออกไป โดยคนที่หนึ่งนั้นนั่งหลับ อีกคนหนึ่งก็เอานิ้วนั่งเขี่ยเขียนพื้นดินเล่น อีกคนหนึ่งก็นั่งเขย่าต้นไม้ อีกคนหนึ่งก็นั่งแงนดูดาวดูท้องฟ้าไม่สนใจอะไรเลย มีเพียงอุบาสกคนเดียวที่ยังนั่งฟังธรรมะ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงบรรยายด้วยอาการสงบ การที่แต่ละบุคคล แสดงถึงอาการเหล่านี้จึงเป็นประเด็นให้พระอานนท์ ได้เกิดความสงสัยจึงกราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า ทำไมเหล่าอุบาสกทั้งหลายคน กิริยาที่แตกต่างกันเช่นนั้น พระองค์จึงตรัสเล่าอดีตชาติของแต่ละบุคคลเอาไว้ว่า อุบาสกคนที่นั่งแงนดูท้องฟ้านั้น เมื่ออดีตก็เคยเกิดเป็นพราหมณ์ที่ทำหน้าที่เคยบอกฤกษ์ยามด้วยการนั่งดูดาวมาหลายร้อยปี พอมาถึงชาติปัจจุบันนี้ ก็ยังคงนั่งมองท้องฟ้าดูดาวเช่นนั้น จึงไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระองค์เลย ส่วนอุบาสกคนที่นั่งเขย่ากิ่งไม้ต้นไม้อยู่นั้น ก็เคยเกิดเป็นวานรมาแล้วหลายร้อยชาติ เมื่อพบชาติปัจจุบันได้เกิดมาเป็นคน ก็ยังนั่งเขย่าต้นไม้อยู่อย่างนั้น ไม่ได้ยินเสียงธรรมของพระพุทธเจ้าเลย อุบาสกคนที่เอานิ้วเขี่ยพื้นดินเล่นนั้นในอดีตชาติ ก็เคยเกิดเป็นไส้เดือนมาแล้วหลายร้อยชาติ เพราะมัวเอานิ้วนั่งเขียนบนพื้นดินเล่นอย่างนั้นไม่สนใจอย่างอื่น ไม่ได้ยินพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอน เป็นเพราะจิตและการกระทำเดิมของตนที่เคยตัวและเคยกระทำมา ส่วนอุบาสกคนที่นั่งหลับ ก็เคยเกิดเป็นงูมาแล้วหลายร้อยชาติ เขาเคยหลับมาแล้วหลายร้อยชาติในสมัยที่เป็นงู แม้ในชาติยังนอนไม่อิ่มเสียที แม้แต่พระธรรมยังไม่เข้าหู ก็ยังคงหลับอยู่เช่นนั้น ชาตินี้ก็เลยมีนิสัยหลับมากเหมือนงูเช่นเดิม ส่วนอุบาสกคนสุดท้ายที่นั่งฟังธรรมด้วยจิตใจสงบ มีความเคารพศรัทธาในคำสอนของพระองค์ ชายผู้นี้เคยเกิดมาเป็นพราหมณ์ผู้รอบรู้ ศึกษาธรรมะปรัชญา รวมทั้งพยายามค้นคว้าหาความจริงมาแล้วหลายร้อยชาติ จนมาบัดนี้ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงมีความยินดีที่จะตั้งใจฟังด้วยดี จนได้ดวงตาเห็นธรรม และบรรลุเป็นพระโสดาบัน การแสดงธรรมกถาบทนี้ของพระพุทธองค์ ทำให้เรานั้นสามารถนำมาพิจารณาคิดต่อได้ว่า อดีตชาติและการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง จะยังคงมีอยู่ มีอยู่จริง ตามความเป็นไป ของลักษณะจิตเดิม ที่เราเคยกระทำกรรมใดๆมา เราก็ย่อมเป็นไป ตามผลกรรมนั้นๆ จากข้อสังเกตนี้ เราทุกคนสามารถศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ และเปรียบเทียบอดีตชาติของคนเราได้มากมาย ซึ่งแบ่งออกไปตามหลายลักษณะที่จะอธิบายให้ฟัง และก็ลองพิจารณากันดูว่า ตัวเรานั้นมีอาการแบบนี้ ลักษณะนิสัยแบบนั้นหรือไม่ ลักษณะนิสัยของคนเรานั้น สามารถนำมาตั้งสมมติฐานเรื่องของอดีตชาติ ซึ่งมักจะเป็นข้อเปรียบเทียบบุคคล ถึงลักษณะนิสัยที่แตกต่างกัน แล้วนำมาเปรียบเปรยเป็นลักษณะนิสัยของสัตว์ เพื่อใช้สอนหรือตักเตือนตนว่า อย่าได้ทำนิสัยเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานอีก เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีบุญแล้วในระดับหนึ่ง ก็ควรจะมีลักษณะนิสัยอย่างมนุษย์ ซึ่งในครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ท่านทราบเรื่องเหล่านี้ดี ท่านจึงมักจะนำข้อเปรียบเทียบนี้มาใช้สอนลูกหลานให้เป็นคนที่มีความประพฤติดีสมบูรณ์ ให้สร้างกรรมใหม่หนี้กรรมเก่าเสีย และรู้แล้วก็อย่าไปทำอีก จะขอพูดในส่วนที่เกี่ยวกับสัตว์ก่อน อย่างคนที่ชอบขี้เกียจมากๆ เอาแต่กินแล้วนอน เป็นพวกสัตว์สันหลังยาว ก็สามารถใช้พิจารณาด้วยปัญญา เกี่ยวกับเรื่องของจิตเดิมได้ว่า คนคนนี้อาจเคยเกิดเป็นงู ที่มีชีวิตอยู่เพื่อกินแล้วนอนหลายชาติมาแล้ว ความทรงจำเดิมจึงยังไม่หมดสิ้นไป มาในชาตินี้ก็ยังมีนิสัยของงูอย่างนั้นอีก ใครเป็นเอามาก ก็แสดงว่าชาติใกล้ๆนี่แหละ ที่ยังเป็นงูอยู่ คนที่แสดงกิริยาอาการในการรับประทานอาหารอยากกินจุ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย ก็น่าจะมาจากชาติหนึ่งชาติใด เคยเกิดเป็นหมู จึงยังมีนิสัยเดิมไม่ต่างไปจากหมูเลย จึงเป็นคนที่ไม่สนใจตัวเอง ปล่อยปละละเลย ไม่ทักความสะอาดตัวเอง ชอบนอนแบบไม่อาบน้ำอาบท่า ทำอะไรก็ชอบเลอะเทอะเปรอะเปื้อน ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ใช่เลย ต้องเคยเกิดเป็นหมูมาก่อนแน่นอน ส่วนคนที่ซุกซนอยู่เฉยๆไม่ได้ ชอบเดินไปเดินมา ขยุกขยิกอยู่ตลอดเวลา เวลานั่งก็เขย่าเท้าเขย่ามือ เหมือนคนซุกซน ก็อาจเชื่อได้ว่าในอดีตชาติต้องเคยเกิดเป็นลิง หรือในตระกูลของพวกลิงค่างทั้งหลายอย่างแน่นอน ส่วนคนที่ชอบทะเลาะวิวาทต่อยตีกัน เห็นหน้าใครแล้วก็ต้องมีอารมณ์โมโห ต้องจิกต้องตีกันอยู่ร่ำไป ก็มีจิตใจเดิมมาจากไก่ชน หรือสัตว์ตัวใหญ่ๆ ที่มักจะชอบต่อสู้กัน ไม่ว่าจะด้วยจากจะแย่งตัวเมีย หรือข่มเหงสัตว์ที่ตัวเล็กกว่า หรือคนไปจับเอามาสู้กัน มาถึงคนที่มีนิสัยเจ้าชู้มากๆในกาม วันๆก็ครุ่นคิดแต่เรื่องเพศ และก็ไม่เลือกหน้าด้วย เพราะเป็นไปไม่มีหางก็พอ ในชาติก่อนๆอาจจะเคยเกิดเป็นหมา และถ้าเป็นเอามากในเรื่องนี้ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่า อาจจะเป็นหมามาหลายร้อยชาติติดต่อกันด้วย ส่วนคนที่มีนิสัยเรียบร้อย ชอบทำอะไรเงียบๆ ชอบอยู่กับคน และอาจจะเกลียดหมาด้วยนั้น ครูบาอาจารย์ท่านว่า อาจจะเคยเกิดเป็นแมวมาหลายชาติ ส่วนคนที่มีนิสัยสู้งานชอบทำงานหนัก ยิ่งแบบใช้กำลังมากๆปัญญาน้อยๆ ไม่ชอบคิดมากและไม่บ่น ครูอาจารย์ท่านก็บอกว่า อาจจะเคยเกิดเป็นวัว หรือควาย แถมยังคงมีนิสัยอดทนอดกลั้นเหนือคนอื่นอีกด้วย มาถึงเรื่องที่ว่าแบ่งไปตามลักษณะของศีล การเกิดของมนุษย์คำว่าศีลแปลว่าปกติหรือความเป็นปกติ คนที่รักษาศีลห้าได้อย่างเป็นปกติวิสัย ก็คือจิตฐานเดิม อาจมีวิสัยความเป็นมนุษย์ธรรมดาหรือสูงกว่านั้น ในภพชาติปัจจุบัน จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก และยังคงรักษาความเป็นปกติวิสัยเดิมของตนไว้ได้ แต่หากมนุษย์ตนใดที่ศีลขาดบกพร่องไปมาก แม้จะได้ชื่อว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ก็อาจเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ แต่จะเรียกว่าเป็นคนที่แปลว่ายุ่งแทน คนที่มีความประพฤติผิดศีลแต่ละข้อ จึงอาจสันนิษฐานถึงจิตเดิมได้ว่าอดีตชาติอาจเคยเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นมาก่อนหน้านี้ ดังเช่น หนึ่ง คนที่มีจิตใจโหดเหี้ยม ชอบทำร้ายหรือฆ่าผู้อื่น ความเป็นปกติของมนุษย์เรา เราจะไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกัน ต่างจากพวกสัตว์เดรัจฉาน อย่างเช่นเสือหรือสิงโต เวลาหิวทีไรก็จะไล่ล่าสัตว์อื่นกินทันที หากมนุษย์ผู้ใดที่ชอบทะเลาะวิวาท ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน หรือมีจิตใจที่โหดเหี้ยม ไม่รู้สึกถึงความผิดปกติของจิตใจ เวลาที่ได้ลงมือทำร้าย หรือสังหารใคร คนผู้นั้นก็มีจิตฐานเดิม ไม่ต่างจากสัตว์ที่มีนิสัยดุร้าย อย่างเสือและสิงโต หรือสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายชนิดอื่นๆด้วย สอง คนที่มีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย หรือแม้แต่เป็นหัวขโมยมืออาชีพ ธรรมชาติของมนุษย์เราจะไม่ไปลักขโมยทรัพย์สินของใคร เพราะโดยธรรมชาติเราจะมีความรู้ในเรื่องของความเป็นกรรมสิทธิ์ ความเป็นเจ้าของ ว่านี่คือของของเรา นี่คือของของเขา แต่ถ้าเป็นเดรัจฉานมันจะไม่รู้ เช่นเวลาที่สุนัขเห็นแมวกำลังกินข้าว หรือกินปลาอยู่ มันก็จะตรงเลยทันที ดังนั้นถ้าหากมนุษย์ผู้ใดที่ไม่รู้จักประพฤติศีลในข้อนี้ ชอบไปจี้ปล้นทรัพย์ของคนอื่น แสดงว่าจิตฐานเดิมของคนคนนั้นอาจเคยเกิดเป็นแมว หรือแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานอย่างตัวเงินตัวทอง ที่มีลักษณะนิสัยการขโมยของกินกันและกัน หรือแม้แต่ของสัตว์ประเภทอื่นๆด้วย ลักษณะที่สามผู้ที่มีนิสัยมักมากในกามคุณ ปกติแล้วเนี่ยมนุษย์จะรู้จักควบคุมความต้องการของตนเอง หรือว่าการครองคู่แบบใดที่ควรและไม่คู่ควร แต่คนที่มีลักษณะนิสัยชอบผิดศีลข้อที่สามคือมั่วเพศ มักมากในกามคุณ ก็จะมีลักษณะนิสัยเดิม เป็นไปในทางสัตว์เลือดเย็นและสัตว์เลือดอุ่นบางชนิด ยกตัวอย่างกรณีที่เป็นหญิง ที่มีนิสัยมักมากในกามคุณ ก็จะมีลักษณะนิสัยจิตเดิมมาจากปลา โดยเฉพาะปลาตะเพียนตัวแม่ ที่เวลาผสมพันธุ์เสร็จแล้ว ก็จะมีนิสัยทอดทิ้งตัวผู้ ไปหาตัวผู้ตัวใหม่สมสู่ต่อไปเรื่อยๆ หรืออย่างปลาหมึก ซึ่งตามธรรมชาติของปลาหมึกตัวเมียแล้ว สามารถนอนรอให้หมึกตัวผู้มาสมสู่ได้ใจ หรือขอให้เป็นตัวไหนก็ได้ก็พอ คนที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ก็อาจจะมีจิตฐานเดิม มาจากสัตว์เลือดเย็นเหล่านี้ และสัตว์เลือดเย็นอย่างปลาหรือปลาหมึก เวลาผสมพันธุ์ก็จะออกลูกเป็นไข่ เมื่อออกวางไข่แล้วก็จะปล่อยให้ไข่ฟักเองไปตามธรรมชาติของมันไม่ยอมดูแล ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจ กับคำเปรียบเปรยโบราณกับหญิงที่ทอดทิ้งลูกของตัวเองว่าได้ทิ้งไข่เอาไว้ให้คนอื่นเลี้ยง ว่าเปรียบเทียบลักษณะนิสัยของคนคนนั้นได้ตรงกับสัตว์เดรัจฉานอย่างไม่น่าเชื่อ มาถึงกรณีที่เป็นชายกันบ้าง คนที่มีนิสัยมากๆในกามคุณ ก็อาจจะมีลักษณะนิสัยจิตเดิมมาจากหมู เพราะหมูนั้นเป็นสัตว์มากๆในกามคุณมาก ดังจะเห็นได้ว่า เวลาหมูตัวผู้จะขึ้นขี่หลังนางหมู คือจะผสมพันธุ์ ทั้งๆที่นางหมูนั้นกำลังจะกินอาหารอยู่ และก็เดินไปในระยะทางที่ค่อนข้างไกล เจ้าหมูตัวผู้ก็จะไม่เลิกรา สามารถตามไปผสมพันธุ์ ทั้งๆที่แม่หมูนั้นก็ยังกินอาหารอยู่ หรือทำอย่างอื่นอยู่ก็ตาม กรณีเรื่องลักษณะนิสัยที่เป็นคนมากๆในกามคุณนี้ เราเห็นได้ชัดจากกรณีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนในสังคม โดยเฉพาะในต่างประเทศที่เขาหรือเธอนั้นมีอาการติดเซ็ก จนเข้าไปเข้ารับการรักษาบำบัดอย่างจริงจัง ก็มีจิตเดิมมาจากเดรัจฉานหลงเหลืออยู่มากนั่นเอง และคนที่เกิดเป็นกระเทยล่ะ คำว่ากระเทยในที่นี้หมายถึงทั้งทอมทั้งดี้ ทั้งเกย์คิงเกย์ควีน และบรรดาเสือใบทั้งหลาย คนที่เกิดมาเป็นกระเทยในความหมายนี้ ในอดีตชาติต้องเคยประพฤติผิดในกามอย่างไม่ต้องสงสัยเลย และอาจจะทำบ่อยๆซ้ำๆ จนกรรมไม่ดีนั้นสะสมไว้มากมาย เมื่อตายจากชาตินั้นมา เกิดใหม่อำนาจฝ่ายกรรมดีนั้นไม่มีกำลังมากพอ ที่จะให้จิตนั้นมีกำลัง ที่จะส่งให้เกิดเป็นหญิงแท้ชายแท้ได้ ก็ต้องกลายมาเป็นคนสองเพศในชาติต่อมา ซึ่งในทางพระพุทธศาสนานั้นบอกไว้ว่า คนที่มีจิตตกมากๆ เพราะทำกรรมไม่ดีในเรื่องของกามมามากมาย จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงก็ไม่ได้ ต้องเป็นชั้นต่ำ จะไปเกิดเป็นมนุษย์ที่สูงส่งทางจิตใจก็ไม่ได้ เรียกจิตชนิดนี้ว่า อุเบกขา สันติรณกุศลวิบาก เพราะกุศล นำเกิดแต่กุศลนี้มีกำลังอ่อน ด้วยมีบาปผิดในกามเป็นบริวาร กุศลคือบุญนำเกิดแต่เป็นมนุษย์ และเทวดาชั้นต่ำจึงชื่อว่า อุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก เป็นกระเทยมาตั้งแต่การเกิด สำหรับพวกที่บุญไม่พอจะมาเกิดเป็นคน อาจจะเกิดเป็นเดรัจฉาน กลายเป็นกระเทย กระเทย ถ้าต่ำไปกว่านั้นอีก ก็ไปเป็นเปรตกระเทย จนกว่าบุญจะมากพอ เกิดเป็นคนอีก แต่ก็ต้องเป็นกระเทยในภพภูมิชั้นต่ำอีก จนกว่ากรรมนั้นจะยุติลง หรือมีกรรมฝ่ายดีมากพอ นี้ออกไปพาไปได้ระยะหนึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งได้เล่าให้ฟัง ถึงเหตุผลที่ว่า ทำไมกระเทยบางคนถึงสวย บางคนถึงดูน่าเกลียด บางคนทำไมถึงมีนิสัยดี แต่ทำไมอีกคนนึกเป็นคนเลวทรามเสียเหลือเกิน ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่า เหตุที่กระเทยบางคนสวยหน้าตาเหลาหล่อ เพราะเขาอยู่ในช่วงชาติสุดท้ายแล้ว ของกรรมที่จะทำให้เกิดเป็นกระเทยอีก และทำกรรมดีไว้มากมาย อาจจะเป็นเรื่องของการถวายดอกไม้หอม เครื่องบูชาต่อพระสงฆ์ที่ประณีต ด้วยจิตใจที่สวยงามมั่นคง และที่กระเทยพวกนี้มีเงิน มีคนนับหน้าถือตา เพราะเคยทำทานมาก่อนหน้านี้ และทานนั้นเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มาก จึงทำให้คนนิยมชมชอบรักใคร่ และเมื่อพูดถึงจิตวิญญาณที่ท่องเที่ยวในวัฏสงสาร ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิใด เคยเป็นอะไรมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นงูไส้เดือน ลิงมนุษย์เปรต ยักษ์ สัตว์นรก เทวดาหรือพรหม ถ้าก่อนตายจิตนั้นเป็นทางบุญกุศล ก็มีสิทธิ์ที่จะไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี คำว่ามนุษย์ ถ้าว่ากันตามศัพท์แปลว่าสัตว์ที่มีจิตใจสูง คือสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานเปรตยักษ์สัตว์นรกใดๆ เพราะมนุษย์ที่แท้จริง ก็จะรู้จักผิดชอบชั่วดี รู้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์และไร้ประโยชน์ มีความละอายและเกรงกลัวในการทำบาปทำกรรม และด้วยวิสัยแล้ว จะประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของกฎระเบียบของความดีต่างจากสัตว์อื่นๆ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม สาธุการ